ตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เบอร์สอง พรรคกูวิงพัฒนา นโยบายพรรคกูวิงพัฒนา หนึ่งต้องรักษาความสะอาด สองต้องมาเรียนแต่เช้า สามต้องเคารพต่อครูบาอาจารย์ สี่ต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ห้าต้องพัฒนาสิ่งแวดล้อม หกต้องละหมาดครบห้าเวลา ระเบียบสร้างนิสัย วินัยสร้างศักดิ์ศรี ซื่อสัตย์สร้างความดี สามัคคีสร้างพลัง เบอร์สอง
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์สองเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง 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 เบอร์หนึ่ง
พรรคกูวิงเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง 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 เบอร์หนึ่ง